ค่ะ Thanks so much. Thank you very much. So please sit down. Thank you.
ค่ะ เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ดิฉัน ยิ่งลักษณ์ชินวัตร สสบัญชีรายชื่อหมายเลข1นะคะ ก็ต้องขอถือโอกาสนี้นะคะ
ทันทีที่การประกาศผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเสร็จสิ้น
กราบขอบคุณพี่น้องประชาชน ตลอด 4
ชื่อของพรรคประชาธิปไตยใหม่ก็เป็นที่สะดุดหู พร้อมประโยคคำถามมากมายที่หลั่งไหลกันเข้ามาว่าพรรคนี้เป็นใครมาจากไหน และได้ที่นั่งเข้าสู่สภาได้อย่างไร ในเมื่อเป็นพรรคขนาดเล็กที่กระแสสังคมแทบไม่เคยพูดถึง พรรคประชาธิปไตยใหม่ก้าวสู่สนามการเมือง โดยจดทะเบียนพรรคการเมืองเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2554 มีนายสุรทินพิจารณ์ อดีตเลขาธิการชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นหัวหน้าพรรค โดยพรรคประชาธิปไตยใหม่มีสมาชิกพรรคทั้งหมด 19 คน ทั้งสมาชิกส่วนใหญ่กว่า 80% ล้วนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพครู โดยสนามเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปไตยใหม่ส่งผู้สมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อ 6 คน และสสระบบเขต 4 คนลงสนาม จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคประชาธิปไตยใหม่ได้รับคะแนนเสียงทั้งหมด 112,942 คะแนน ทว่านายสุรทินที่ควบตำแหน่งผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 1 ก็ถึงคราวต้องสละเก้าอี้ให้แก่ผู้สมัครในลำดับที่ 2 เนื่องจากนายสุรทินมีสถานะล้มละลาย ส่งผลให้ถูกตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้ง จนนางพัชรินทร์มั่นปาน ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ 2 ลอยลำเข้าสู่สภาทันที สำหรับกลยุทธ์หาเสียงของพรรคประชาธิปไตยใหม่ ใช้วิธีให้ผู้สมัครเข้าหาประชาชนถึงบ้าน พร้อมชี้แจงนโยบายต่างๆด้วยตนเอง โดยพรรคนี้ไม่เคยมีแม้แต่แผ่นพับ ไม่มีทั้งป้ายและรถหาเสียง และไม่เคยมีเวทีปราศัยเป็นของตนเอง ส่วนนโยบายที่โดดเด่นของพรรคประชาธิปไตยใหม่ คือการผลักดันให้เกิดรัฐสวัสดิการ โดยพรรคมองว่านี่คือนโยบายที่สามารถดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนได้อย่างแท้จริง ทั้งนโยบายเรียนฟรีและการรักษาสุขภาพฟรี รวมถึงการจัดกองทุนบำนาญประชาชน 3,000 บาทต่อเดือน พร้อมเสนอให้มีการยกเลิกระบบเงินเดือน เปลี่ยนเป็นการจ่ายค่าจ้างในรายสัปดาห์ เช่นเดียวกับประเทศออสเตรเลีย เพื่อให้การหมุนเวียนเงินในระบบเศรษฐกิจเร็วขึ้น และประชาชนเป็นหนี้น้อยลงโดยแนวคิดด้านนโยบายต่างๆของพรรคได้รับคำแนะนำจากนายอุทัยพิมพ์ใจชน อดีตประธานรัฐสภา
30 วันเรามีเงินเดือนใช้3 วัน อีก 27 วันไปกู้นะ ผมไปดูที่ออสเตรเลียทำว่า ทำไมฝรั่งมันถึงเป็นหนี้ ฝรั่งไม่เป็นหนี้เพราะว่ามันได้เงินทุกชั่วโมง มันได้เงินทุกสัปดาห์
ท่ามกลางกระแสม้ามืดในสนามเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่มองว่าการที่พรรคได้รับการตอบรับจากประชาชนจนสามารถครองที่นั่งในสภาได้เป็นเพราะประชาชนมีความพอใจในนโยบายของพรรคอย่างแท้จริง ซึ่งที่ผ่านมาพรรคก็เน้นการหาเสียงกับกลุ่มคนรากหญ้าในภาคเหนือและภาคอีสาน แต่การได้ที่นั่งสสมา1ตำแหน่งก็ทำให้หัวหน้าพรรครู้สึกดีใจไม่น้อย และความสำเร็จในครั้งนี้จะทำให้พรรคส่งผู้สมัครลงสนามเลือกตั้งในครั้งหน้ามากยิ่งขึ้น
เข้าใจว่าคนทั่วประเทศน่าจะได้รับรู้ว่าต่อไปนี้มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ซึ่งฉีกแนวไปจากพรรคที่เคยดูแลบ้านเมืองมาใช่ไหมครับ เราเป็นรัฐสวัสดิการนะครับ เราให้ประชาชนจริงๆแต่ว่าเราต้องมีเสียงพอสมควร
ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาล พรรคประชาธิปไตยใหม่แสดงเจตนาอย่างชัดเจนว่าต้องการร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเพื่อจะได้มีส่วนร่วมในการผลักดันนโยบายต่างๆ ซึ่งล่าสุดหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เปิดเผยว่ามีการพูดคุยกับตัวแทนพรรคเพื่อไทยในการร่วมรัฐบาลแล้ว